ไปกันที่จังหวัดตรังกันเลยค่ะ นี่ค่ะบนเทือกเขาบรรทัดนะคะจะมีชาวเผ่าซาไกอาศัยอยู่นะคะและส่วนใหญ่ก็จะอ่านเขียนภาษาไทยไม่ได้ค่ะศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนก็เลยจัดให้คุณครูขจรพงศ์สิริสมพร้อมด้วยลูกศิษย์ที่มีจิตอาสาเดินทางไปสอนหนังสือค่ะก็ต้องเดินขึ้นเขาลงห้วยกันแบบนี้นะคะเดินกันเป็นชั่วโมงเลยนะเพื่อไปสอนหนังสือให้กับชาวเผ่าซาไกอ่ะพอถึงปั๊บเด็กเล็กเด็กโตหรือว่าผู้ใหญ่นี่มันนั่งเรียนรวมกันหมดเลยนะอ่ะดูเจ้าหนูคนนี้สนใจหนังสือมากทีเดียวโอ้สงสัยว่าจะกินได้หรือเปล่านะ อ่ะและในโอกาสวันพ่อนะคะชาวเผ่าซาไกก็จุดเทียนถวายพระพรพระเจ้าอยู่หัวด้วยเช่นกันค่ะ
สดุดี มหาราชา
อยู่บนพื้นแผ่นดินไทยนะคะใครๆก็รักในหลวงค่ะ